ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Angel Nit Tarot เช่นเคยนะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจเนาะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครูให้เราและไม่กดข้ามโฆษณานะคะ ขอบพระคุณอย่างมากเลยนะคะ ขอให้คุณรับไปแต่พลังงานบวกๆดีๆนะคะ สิ่งใดที่เครียดไม่ดีต่อใจก็ทิ้งมันไปนะคะ วันนี้เรามาทำแรนดอมเช่นเคย มีคอนเทนต์ว่าสิ้นสุดการรอคอยของคุณนะคะ ขอให้ไพ่เล่าเรื่องความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนเนาะ ห้าถ้วย ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก สามคทา ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Temperance ราศีธนูนะคะ สองคทา ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สามเหรียญ ธาตุดิน พฤษภกันมังกร The Hermit ธาตุดินนะคะ มีธาตุน้ำ ธาตุไฟ แล้วก็ธาตุดิน ถ้าลัคนาราศีธาตุไม่ตรงก็ดูได้นะคะ เข้าไปฟังเนื้อเรื่องแล้วกันเนาะ อย่าอินอย่านอยอย่าซีเรียสนะคะ เรามีคอนเทนต์ว่าสิ้นสุดการรอคอยของคุณ แสดงว่าความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนน่ะ มันได้มีการจบลงนะคะ จบลง มันทำให้คุณเศร้าและเสียใจเนาะ คุณและเขาได้มีการจบลงไป แต่สามถ้วยล้มสองถ้วยก็ยังมีตั้งอยู่ ก็แสดงว่ามันก็ยังไม่ถึงกับสิ้นตัดขาดจากกันโดยตรงนะคะ แต่อาจจะไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันแล้วก็ได้ คุณสองคนน่ะอาจจะต่างชาติต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมกันนะคะ มีอะไรที่แตกต่างกันมากเนาะ เขาตอนนี้อยู่ห่างไกลกับคุณนะคะ ไม่ได้อยู่ใกล้กันเนาะ ห่างไกลกันก็เลยไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันแล้วนะคะ แต่เขาก็ไม่เคยที่ปล่อยคุณเอาไว้เนาะ เขาก็ยังให้เพื่อนเขาคอยดูแลสอดส่องคุณ คนคนนี้อาจจะเป็นคนค่อนข้างโลกส่วนตัวสูง เป็นคนนิ่งเงียบ ไม่ค่อยแสดงความรักความผูกพันให้คุณได้รับรู้นะคะ เขาอยากกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณเนาะ อยากมาพูดมาคุยมาเจรจานะคะ เพราะว่าคุณมีความรู้สึกว่าคุณสิ้นสุดแล้วกับการรอคอย เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่เคยให้ความกระจ่างอะไรกับคุณเลย แต่คุณก็ยังมีความรักกับเขาเหมือนเดิมนะคะ แต่เพียงแค่ว่าถ้าเขาไม่กลับมาเคลียร์ ไม่กลับมาทำให้มันเคลียร์ คุณก็จะยอมปล่อยวางในความรักครั้งนี้นะคะ ห้าคทาไพ่จะสื่อว่า เขาไม่ยอมวางนะคะเพราะว่า ยังมีการเนี่ยยื้อยุดกันคือเขารู้นะคะว่าเขาทำเหตุการณ์อะไรไว้กับคุณนะคะเขารู้ว่าคุณอะ ยอมหักไม่ยอมงอแต่เขาไม่ยอมปล่อยคุณเขาก็ยัง คืออยากจะไปต่อกับเหตุการณ์ในความรักครั้งนี้ ตอนนี้เขาก็เครียดนะคะเขาไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงไม่สามารถที่จะ แก้ไขสถานการณ์ตอนนี้ไม่สามารถทำอะไรได้เลย เนี่ยแต่ความในใจเขาอะนะเขาอยากจะกลับมาหาคุณนะคะจะกลับมาโดยเร็วถ้าเขาทำได้เนาะเหมือนม้าตัวเนี้ยพุ่งทะยานมาหาคุณโดยเร็วเขายังมี passion กับคุณนะคะ จะกลับมาเป็นคนรักที่ อ่อนโยนเป็นคนรักที่ โรแมนติกนะคะจะให้มามอบความรักให้คุณ เนาะเพราะเขายังมีความรักความผูกพันกับคุณนะคะเขารู้ว่าคุณอะ จบกับเขาแน่นอนถ้าเขาไม่เคลียร์เขารู้นะคะว่าความรักความสัมพันธ์ต่อไปเนี่ยมันหนักมันเหนื่อยนะคะแต่เขาก็ไม่ยอมปล่อยเห็นไหมเขาก็ยังกอดยังกำ คทาไว้แน่นนะคะเหนื่อยแต่ก็อยากจะไปต่อเนาะเนี่ยอยากยื้อยุดคุณไว้นะคะ เก้าเหรียญคุณเป็นผู้หญิงที่ เพียบพร้อมทุกอย่างนะคะสำหรับเขาเนาะ เป็นคนที่มีความเพียบพร้อมทุกกรณีนะคะไม่มี อะไรที่เขา ติ ได้เลยเนาะ แปดดาบเขาก็ ยังมีความทุกข์ยืนอยู่ในกับกองทุกข์เขารู้นะว่าเขาอยากไปต่อกับความรักความผูกสัมพันธ์อันนี้แต่ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้จะทำยังไง ก็เลยยืนหยุดนิ่งความรักความ สัมพันธ์นี้เอาไว้นะคะ The Emperor อ่าคนคนนี้เป็นคนที่มีอีโก้มีตัวตนนะคะมีหน้าที่การงานตำแหน่งใหญ่โตก็เลยไม่สามารถที่จะ ยังไงคะ แสดงความรู้สึกให้คุณได้รับรู้นะมันก็เลยทำให้คุณเบื่อคุณถึงบอกว่าสิ้นสุดแห่งการรอคอยนะคะเพราะเขาไม่เคยมาเปิดเผยให้คุณได้รับรู้เลยว่าเขาอ่ะรักคุณ ชอบคุณหรือเปล่าทำให้คุณสับสนงงงงวยจนกระทั่ง คุณเบื่อคุณก็เลยอยากจะเดินออกจากความรักความผูกพันสัมพันธ์อันนี้ เขาเป็นนิสัยเหมือนเด็กนะคะเขาก็ยังถือเหรียญยังกอดกำความรักถึงเขาจะเป็น The Emperor มีหน้าที่การงานตำแหน่งใหญ่โตหรือว่าฐานะที่ดีกว่าคุณนะแต่เขานิสัยลึกๆแล้วก็เหมือนเป็นเหมือนเด็กแหละจริงแล้วเขาก็รักคุณนั่นแหละค่ะ นะคะ มันก็เลยทำให้ ความรักระหว่างคุณสองคนน่ะได้เดินห่างออกไปแต่ถ้วยยังตั้งอยู่ ลึกๆคุณก็ยังรักเขานะคะแต่คุณเบื่อในการกระทำที่เขาทำ ไม่ชัดเจน นะคะคุณก็เลยอยากจะเดินออกจากความรักนี้ เนี่ยค่ะเขาเป็นคนปากหนักปากแข็งไม่ค่อยพูดแต่ถ้าพูดออกมาแล้วก็ พูดไม่ค่อยเพราะนะคะมันก็เลยทำให้คุณไม่ ชัดเจนในความรักครั้งนี้ The Magician เขาเป็นคนที่ค่อนข้างฉลาดนะคะ ฉลาดเขารู้เท่าทันคุณหมดนั่นแหละนะ แต่เพียงแค่ว่าเขา ไม่ไม่ไม่ได้ให้ความกระจ่างกับคุณแค่นั้นเอง The Lover คุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันนะคะ ที่เขา รักและเขาปรารถนาคุณนะคะเขารู้ตัวดีว่าเขาอ่ะ ไม่สามารถรักใครได้นอกจากคุณแต่ความที่มีอีโก้เนี่ยเขาต้องกลับไปปรับปรุง ลดอีโก้ของเขานะคะกลับมาเคลียร์ มาเคลียร์ใจในการกระทำที่ทำไม่ดีเอาไว้หรือว่ามาเคลียร์มาบอกให้คุณรู้ว่าเขารักคุณคุณถึงจะยอมให้อภัยนะคะเพราะว่ามันมีการเดินจากกันไปแต่ถ้วยมันก็ยังตั้งอยู่เนาะ สี่ถ้วยเห็นไหมคะถึงตอนนี้เขาห่างไปจากคุณนะนะ แต่เขาก็ยังไม่ได้มีใครเนาะเขาก็ยังนั่งรอรอที่ จะกลับมาหาคุณ Tower เห็นไหมคะมันมีการจบลงแต่ตึกมันยังไม่ได้พังนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้มีการจบลงแต่มันยังไม่ได้พังสี่คทาเห็นไหมคะเขาจะกลับมามาสร้างความสัมพันธ์ให้ถึงขั้นแต่งงานเป็นครอบครัวกับคุณนะคะมาเฉลิมฉลองกับคุณมาอยู่ใกล้คุณก็ได้จะเอาความรักที่อ่อนโยนโรแมนติกมามอบให้คุณนะคะถึงตัวห่างไกลแต่ใจเขายังอยู่ใกล้กับคุณเสมอ ว้าวสองถ้วยคุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันนะคะสองถ้วยแล้วก็ The Lover เห็นไหม ไพ่จะสื่อว่าถึง อยากตัดจบจากกันคุณเบื่อคนคนนี้แย่แล้วเบื่อในการกระทำของเขาเบื่อในอีโก้ในตัวตนของเขาแต่ก็ไม่สามารถตัดขาดตัดตัดจบจากกันได้นะคะ เขาอยากกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ The Star เห็นไหมคะ เป็นไพ่นะ ตัดปรับความเข้าใจ คือ กลับมาเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ไม่ดีอยากให้คุณให้โอกาสเขา จะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ หนึ่งดาบ เขาจะกลับมาขอโอกาสกับคุณ The Moon เขามีความรักความผูกพันกับคุณนะคะ ไม่สามารถตัดขาดจากคุณได้ มีความลุ่มหลงในตัวของคุณ หนึ่งคทาเป็นไพ่เริ่มต้นใหม่ หนึ่งดาบหนึ่งคทานะคะ เขายังมีความรักความผูกพันความ passion ต่อคุณมากมาย เนี่ย อยากกลับมาปรับความเข้าใจมันจะจบลงนะคะ จากคนรักที่อีโก้เขาจะลดตัวตนลดอีโก้ของเขานะคะ กลับมาหาคุณจะติดต่อมาหาคุณก่อน เขารู้นะคะว่าเขาอะ ว่าคุณต้องการอะไร แต่ความที่เขาเป็นอีโก้ไง คือไม่ยอมทำก่อนจะให้คุณติดต่อไปก่อน แต่จริงๆแล้วเขาอะรู้ว่าเขาควรจะทำอย่างอย่างไง เขาเป็น The Magician เขาฉลาด เขาเก่ง เขารอบรู้หมดแหละ แต่เพียงแค่ว่าเขาต้องการ ทำตามใจตัวเขาเองแค่นั้นเอง ราชินีเหรียญนะคะ จะกลับมาเป็นคนรักที่ดี จากเด็กถือเหรียญมาเป็นราชินีเหรียญ เอาความรักความมั่นคงมามอบให้คุณนะคะ เขาเป็นคนที่จริงๆแล้วเขาก็รักใครและรักจริงนั่นแหละ แต่เพียงแค่อีโก้มันค้ำคอเขาอยู่ ราชินีถ้วย เอาความรักมามอบให้คุณ เป็นความรักที่อ่อนโยนนะคะ หก ดาบ เขาจะกลับมาภายในเร็ววันนี้นะคะ The Strength เห็นไหมคะ เป็น ที่ผ่านมาน่ะ เขาทำให้คุณตกอยู่ในความรัก อาจจะทำให้คุณ เป็นความรักที่ไม่ชัดเจนคลุมเครือนะคะ เขาเป็นคนตอนต่อต่อไปนี้เขาจะยอมคุณนะ จะมาปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณ เดวิล ลัคนาราศีมังกรก็ได้นะ คนคนนี้ ครบเครื่องค่ะ ฉลาดเก่ง รู้ เงียบขรึม อีกด้านหนึ่งถ้าเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเอง เขาไม่ยอมใครนะคะ คนคนนี้ บทดีก็ดี ถ้าบทร้ายเขาก็ร้ายนะคะ แต่เขายอมคุณ เขายอมคุณแค่คนคนเดียวเท่านั้น ที่เอาเขาอยู่นะ คนคนนี้ เป็นคนค่อนข้างที่ไม่ยอมใคร ห้าดาบ เขาจะทิ้งทุกอย่างที่เคยทำร้ายจิตใจคุณ ไม่ว่ากรณีใดๆก็แล้วแต่นะ จะกลับมาเป็นคนรักที่ดีมาหกคทาเห็นไหมคะ เอาความสำเร็จมามอบให้คุณ หกคทา สี่คทา ถึงขั้นแต่งงานจดทะเบียนนะคะ อยู่กันเป็นครอบครัวเห็นไหมไพ่เชื่อมโยงกัน ข้างบน ราชินีเหรียญ ความรัก ที่มั่นคงข้างล่าง สี่คทา และไพ่ข้างล่าง หกคทา เห็นไหมคะ ไพ่เชื่อมกัน กลับมาเป็นคนรักที่ดีถึงขั้นแต่งงานเป็นครอบครัวอยู่กับคุณตลอดไป หกถ้วยเห็นไหมคะ เขาอยากสร้างครอบครัวกับคุณนะ หรือให้คุณไปเป็นแม่ ของลูกเขาก็ได้นะคะ The World มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนระหว่างคุณสองคนนะคะ ไงก็มีการไพ่เริ่มต้นใหม่คือหนึ่งดาบ The World นะคะ เขาจะกลับมาเปลี่ยนแปลงสถานะระหว่างคุณสองคน The Wheel of Fortune มันเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ มันเป็นพรหมลิขิตที่ทำให้คุณสองคนได้มาพบได้มาเจอกันได้เจอเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้ The Fool เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ นับหนึ่งใหม่กับคุณนะคะ ไม่ว่าทุกกรณีใดๆก็แล้วแต่ในสิ่งที่เคยทำไม่ดีไว้กับคุณ ทุกกรณีเขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ นะคะ ทำเป็นคนรักที่ดี ขอให้คุณให้อภัยเขาเนาะ โอเค เราจะถามไพ่นางฟ้านะคะ คำตอบนางฟ้า ระหว่างความรักของคุณสองคนนี้เป็นยังไง โอ้ ลงมาแล้วค่ะ ประมาณอีกหนึ่งเดือนข้างหน้านะคะ จะมีการติดต่อกลับมา ให้คุณฟังสัญชาตญาณของคุณเนาะ ว่าคุณยังมีความรักความผูกพันกับเขาไหม ถ้าคุณ เครียดไม่สบาย คุณก็จะได้รับ เอ่อ พรจากนางฟ้า คือคุณจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ ต่อ หรือต่อไปจากนี้ความเครียดในระหว่างความรักของคุณน่ะ มันจะเป็นไปในทางทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ไพ่จะสื่ออย่างนี้ ให้ปรึกษาเพื่อนนะคะ ถ้าคุณมีความเครียด ความทุกข์อย่าอยู่คนเดียวเนาะ ความรักคือสิ่งสวยงาม แต่ถ้ามันทุกข์ ก็ให้ปลดปล่อยมันไป อย่าหมกมุ่นอยู่กับความทุกข์นะคะ คิดบวก พลังงานบวกๆ ก็จะเข้ามาหาคุณ สิ่งดีๆ ก็จะเข้ามาหาคุณนะคะ ขอให้คุณมีความสุข การงาน การเงิน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ และจะขอบพระคุณอย่างมากเลยนะ ถ้าคุณไม่กดข้ามโฆษณาถือว่าเป็นค่าครูให้เรานะคะ รักนะคะ บ๊ายบาย